สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะ คลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง ตลาดคริปโตเคอเรนซีกันนะครับ ในเรื่องของราคาที่กำลังดิ่งในตอนนี้นะครับ โดยที่มี Elon Musk นะครับเป็นหัวโจกนะ ทำไมถึงเรียกว่าหัวโจกนะ เมื่อเช้านะครับ ผมได้ทำการ เปิดนะครับ Twitter นะขึ้นแจ้งเตือน Elon Musk นะครับโพสต์บอกว่า จะ ยกเลิก ครับการใช้ Bitcoin นะครับในการซื้อ รถ ของ Tesla นะครับ ซึ่งสาเหตุนะครับที่เขาทำการ ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ย เป็น สกุลเงินที่ใช้พลังงานสิ้นเปลืองนะครับ ใช้พลังงานสิ้นเปลือง แล้วทีนี้ เขาก็บอกว่าเขาก็กำลังหาแนวทางที่ จะใช้เหรียญที่มัน ประหยัด ทรัพยากร ประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ มันจะมี เมื่อวานก่อนนะที่ออกมา เหมือนโพสต์เหมือนแบบ โพสต์ถามว่า ถ้าเราใช้เหรียญ Doge เราใช้เหรียญ Doge เนี่ย ซื้อรถของ Tesla ดีไหมอะไรประมาณนี้ เขาก็จะเข้าไปโหวตกันก็จะมีกด yes กด no ซึ่งผลที่ออกมาก็คือ คนที่กด yes ไปน่ะ ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะมากนะครับ หรือนะครับมีแนวโน้มนะ ที่ไอเหรียญมีมตัวนี้เนี่ย มันจะขึ้นไปโลดแล่นได้นะครับ ซึ่งเรามามันมีสาเหตุอะไรนะครับทำไมถึงต้องขึ้น นะ เราต้องไปดูที่ว่า ในส่วนของ ค่าไฟนะ ค่าไฟตัวนี้นะครับเข้าไปที่ การประมาณค่าไฟนะครับ นะ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ เราจะเข้าไปดูในเรื่องของค่าไฟนะครับในการ ใช้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนภาษาแป๊บ ใช้ภาษาไทยน่าจะง่ายต่อการใช้ชีวิตมากขึ้นนะ ก็เข้าไปดูนะครับ เนี่ย สกุลเงินที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดนะครับเขาก็มีการจัดอันดับขึ้นมานี่แหละนะครับ เป็นการจัดอันดับของTRG นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีการจัดอันดับขึ้นนะครับ ก็ในเรื่องของ อันดับนะ อันดับที่1เป็น RXP นะครับ 0.0079 นะ79 นะครับ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ ต่อชั่วโมงนี่ก็คือ ต่อการใช้ ต่อเขาเรียกอะไรที่ใช้ทำธุรการ ธุรกรรมนะครับ ซึ่งเราดูแล้วนะครับ ค่าเงินนะครับของ RXP ก็ ค่อนข้างที่จะนิ่งนะ นิ่งเลยแหละ ไม่ค่อยจะขยับเลยนะครับ แล้วเรามาดูอันดับ2นะครับ อันดับ2เนี่ยไอ้ Doge เนี่ย ไอ้เหรียญมีมเนี่ย การใช้พลังงานนะครับ อยู่ที่อันดับที่2นะ ก็คือ 0.12 นะครับกิโลวัตต์ ต่อชั่วโมง นะ ที่ใช้ต่อธุรกรรมนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงความเป็นไปได้มีโอกาสไหม ผมว่า มันก็มีแหละ นะที่ราคาเหรียญ Doge เนี่ยมันจะขึ้นมา แต่ว่าเราต้อง ดูด้วยนะครับว่า อัตรานะครับในการที่ ไอเจ้าของเหรียญ Doge ที่คนที่เขาสร้าง ไอเหรียญนี้ขึ้นมานะ มันมีการสร้างเหรียญนี้เพิ่มขึ้น เรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงอ่ะ ผมมองว่า มันเป็นตรงข้ามนะ ตรงข้ามกับไอตัวเหรียญบิตคอยน์เลยนะ เพราะว่า เหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ตามที่เหมือนได้ศึกษามานะ ศึกษาตัวเหรียญนะเมื่อเทียบกับบิตคอยน์นะครับผมว่า ค่อนข้างที่จะตรงกันข้ามกันเลยนะ เหมือนราคา บิตคอยน์ราคาขึ้นอย่างเงี้ย บางทีมันไม่ยอมขึ้นตามด้วยก็มีนะ มาขึ้นตามใครก็ไม่รู้นะไอ้เจ้าของกระสวยอวกาศเนี่ย เจ้าของกระสวยอวกาศโพสต์ทีนึงเนี่ยราคาขึ้นปุ๊บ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 นะ แหม เหมือน ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นการ อะไรอะการล่อเมาดีไหม นะ มันดูฟังดูโหดร้ายนะสำหรับรายย่อยๆรายเล็กๆที่เขาไปเล่นนะ แล้วก็ถัดมานะครับเหรียญ คาร์ดาโนนะ ใช้พลังงานอยู่ที่ 0.5479 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ที่ใช้ต่อธุรกรรม นะครับ ซึ่ง ถ้าพูดถึง เหรียญนะครับ บิตคอยนะครับ บิตคอยเนี่ยอยู่ที่อันดับที่ 1 2 3 4 5 6อันนี้เงินสดคือ Bitcoin Check นะครับBitcoin Cash นะตัวนี้ ใช่ไหมวะเดี๋ยวแป๊บ แหม ตอนเด็กๆไม่เรียนภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย นะ เนี่ย Bitcoin Cash นะครับ แล้วก็ ที่ใช้พลังงานสิ้นเปลืองนะครับถัดมาก็คือ Ethereum นะ แต่ผมไม่มั่นใจว่าต่อไปนะครับในภายภาคหน้าที่มันเป็น Ethereum 2.0 ราคานะครับ การเขาเรียกอะไร พลังงานนะที่ใช้นะครับจะน้อยลงหรือไม่นะครับ เพราะมันเปลี่ยนมาเป็นเขาเรียกอะไรเหมือน proof of stake นะครับ มันจะใช้พลังงานน้อยลงหรือเปล่า อันนี้ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าพูดถึง Ethereum ก็ ผมว่า ค่อนข้างนะค่อนข้างที่จะ เสถียร นะเสถียรอยู่ เสถียรกว่า Doge อ่ะพูดง่ายๆนะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นไอตัว Bitcoin เนี่ย ใช้พลังงานเยอะสุดเลย707นะกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ เนี่ย กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ย ต่อการทำธุรกรรมหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งมัน เยอะกว่ากันนะ เยอะกว่าอันดับหนึ่งเนี่ยประมาณก็ 700% เลยนะ ถ้าพูดง่ายๆแบบดูแบบไม่ต้องไปคำนวณอะไรมากมายนะครับ ถ้าพูดถึงน่ะ ผมว่า มันก็ถูกตามที่ Tesla เขาออกมาโพสต์แบบนี้นะหรือว่า Elon Musk ออกมาโพสต์นะ เพราะว่าเหรียญมันค่อนข้างที่จะ ใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองมากนะครับ ใครที่อยู่สายขุดก็น่าจะรู้กันดีนะ มันเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนยิ่ง เครื่องนะครับที่เอามาขุดอ่ะ ยิ่งนานวันเข้านานวันเข้า การขุดก็ลดลงนะแต่ค่าไฟก็ยังเท่าเดิมนะ ค่าไฟก็ยังเหมือนเพิ่มขึ้น หรือไม่ก็เท่าเดิมนะ ซึ่ง มันก็ต้องเพิ่มขนาดเครื่องนะหรือไม่ก็เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วก็ ซื้อทรัพยากรซื้อไอ้ตัวเครื่องเนี่ย เข้ามา ทำการขุดนะ ผมมองว่า มันก็ถือว่า โอ้ใช้ไฟเยอะมากนะครับ มีช่วงหนึ่งนะครับที่ผมทำการขุดนี่แหละ ประมาณ10กว่าเครื่องนะ ผลปรากฏว่าแม่งห้องโคตรร้อนนะครับ <laughs> ห้องโคตรร้อนนะ ก็คือแบบไฟนี่แบบวิ่งปุ๊บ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 เลยอะ ขุดทั้งวันอ่ะ ก็คิดดูว่า ขนาดแค่10กว่าเครื่องนะค่าไฟยัง บานอ่ะ แล้วไอ้ที่แบบเป็นร้อยเครื่องเป็น10เครื่องนะจะใช้พลังงานเท่าไหร่นะ ซึ่งเขาอาจจะมองเห็นตรงนี้นะครับอาจจะมีผลกระทบในภายภาคหน้านะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือน รถนะของ Elon Musk ก็ใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ย ซึ่งมันอาจจะทำให้ค่าไฟนะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยต่อไปค่าไฟอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ ครับ ในภายภาคหน้านะไม่ว่าจะเป็นในของประเทศไทยหรือของต่างประเทศนะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเลี่ยงไม่ได้ที่ค่าไฟมันจะขึ้นนะ ทั้งที่เหมือน ตอนเนี้ย ก็แบกกันอยู่นะของประเทศไทยนะ ไม่รู้ว่าผู้นำทำอะไรกันอยู่ บางทีก็ คิดซะว่า มีวัวนะครับ มีวัวเป็นนักทำนาย นะแล้วก็มีควายเป็นบริหารประเทศ นะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับ เขาก็ต้องทำงานของเขาแหละ นะ ก็ สำหรับ ประเด็นในวันนี้นะครับ ผมมองว่า เหรียญที่น่าจะ จับตามองนะ มันก็เยอะแหละ ไอ้พวกไอ้เหรียญยูนิคอร์นเหรียญ OMG นะ แล้วก็มันจะมีเหรียญอีกตัวหนึ่งอ่ะที่ราคามันพุ่งขึ้น นะ ราคาพุ่งขึ้นเยอะมากเยอะกว่าของ Bitcoin นะ Bitcoin เนี่ย เขาเรียกเหรียญอะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันจะเป็น เหรียญ ตัว ไหนว่าตัวไหนว่า เนี่ย ไอ้ YFI เนี่ย ตัวนี้เนี่ย เมื่อวานนะที่ผม ได้เข้าไปดูนะ ราคานะขึ้นไปที่3ล้าน 3ล้านเลย นะ บวกไป50กว่าเปอร์เซ็นต์ ทำไมมันขึ้นอะไรขนาดนั้น นะเข้าไปดู แต่ว่าในส่วนของเหรียญนะที่เขาเรียกว่าเหมือนจะสวนกระแสเลยนะ ก็จะเป็นพวกนี้ เนี่ย อัฟฟาพวก AAVE เนี่ย ผมดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วรู้สึกว่าราคามันจะขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานนะ สำหรับสายเทรดนะครับ อาจจะเป็นก็เรียกอะไรทางเลือกนะ หลังจากที่ออกมาจาก Bitcoin ก็ได้นะครับ แล้วเมื่อเช้า ผมตื่นขึ้นมา6 โมงโดดเกือบไม่ทันนะ <laughs> โดดเกือบไม่ทันเลยนะโอ้ติดลบไปเลยเมื่อเช้าเนี่ย นะครับ จากที่ บวกมา 2-3 วันแล้ว โดดเกือบไม่ทันนะ ก็ถือว่าต้องติดตามกันต่อไปนะครับซึ่งถ้าพูดถึง อีเธเรียมนะ ผมว่า ยังไปต่อได้อีกนะครับ เนี่ยดูจากค่าอันเนี้ย นะราคาลงมาเหมือนกันก็จริงแต่ว่า มันไม่ได้ลงเยอะขนาดนั้นนะเนี่ยดูจากค่าประมาณการนะ ลงมาที่ 250,000 125,000นะ ซึ่งผมว่ามันไม่ได้แบบ ดิ่งฟูบลงมาเลยนะแล้วก็อยู่ในราคาแสนนิดๆแสน อันเนี้ยเหมือนแต่ก่อนนะผมว่าราคามันน่าจะเป็นการปรับฐานที่ราคาประมาณนี้อยู่นะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ ผมมองว่าเหรียญนี้ยังไปได้ต่อนะครับยังถือว่าไปได้ต่อแหละนะ ถึงจะเปลี่ยนเป็น Ethereum 2.0 นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ ขอจบนะครับในเรื่องของประเด็นนี้นะครับ ส่วนนะครับในเรื่องของ ช่องนะครับปกติแล้วผมจะทำ เกี่ยวกับ รีวิวพระเครื่องนะ รีวิวพระหลวงพ่อพัดนะครับมีหลวงพ่อเฮงเหรียญ ไอ อื่นเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยก็เลยไม่ได้ทำ คลิปออกมารีวิวนะครับแล้วก็ หลวงพ่อพัดนะที่เห็นมีดราม่านะครับก็คือ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะ เห็นมีออกมาไม่รู้ว่ามันจองได้หรือว่าจองไม่ได้กันแน่นะครับแต่ที่เห็นก็คือมีหนังสือออกมานะว่างดรับ งดจัดสร้างนะ แต่งดจัดสร้างน่าจะเป็นงดจัดสร้างที่ว่าคนมาขอทำ ขอจัดสร้างใหม่นะครับไม่ได้นับกับ ที่ ได้ทำการ เซ็นรับจัดสร้างก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งผมมองว่า พระมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไร demand supply อ่ะมัน ค่อนข้างที่จะกลางๆอ่ะมันไม่ได้แบบ หวือหวาอะไรมาก บางทีอ่ะ พระยังไม่ออกอ่ะ ราคาสูงกว่าตอนพระออกอีกก็มีนะ ซึ่งอยากให้ ลองดูกันนะลองศึกษากันให้ดีนะครับแนวทางการไป สำหรับคนที่ศรัทธานะในตัวหลวงพ่อนะไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่หลวงพ่อองค์ไหนก็ตามนะครับ มีเหรียญนั่นนะครับ เพื่อไว้บูชาไว้เป็นสิริมงคลไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ แต่ก็ต้องอย่าลืมว่า ของแบบนี้นะครับ เหมือน เขาเรียกอะไร 100% เนี่ย 70% หรือ 90% เนี่ย เรานะครับต้องเป็นคน ปฏิบัติ เราต้องเป็นคนทำนะครับ เราต้องเป็นคนทำต้องเป็นคนสร้างขึ้นมา มันไม่มีหรอกที่ว่าอยู่เฉยๆแล้วอุ้ยเงินมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่เฉยๆแม่ง ถูกลอตเตอรี่ถูกอะไร นะ มันก็ไม่มีว่าซื้อครั้งเดียวแล้วถูกหรอก ถูกไหมครับ ฉะนั้นนะครับ เราต้องแยกให้ออกนะครับว่า งมงายนะครับกับศรัทธา อันไหน เราอยู่ในส่วนไหนมากกว่ากันนะครับ บางคนบางท่านนะครับเข้ามาอาจจะหวังเก็งกำไรนะ ในการปล่อยเช่าบูชาพระอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะถือว่าเป็นพุทธพาณิชย์ นะ มองว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วแหละ นะ บางทีก็บอกศรัทธาในหลวงพ่ออยากจัดสร้างอยากจัดสร้าง แหมพระราคาเท่าไหร่ สร้างมากี่องค์ นะให้หลวงพ่อเท่าไหร่ นะให้วัดเท่าไหร่นะ ก็คิดกันเอาเองนะในส่วนนี้ แต่ก็ยังเคารพศรัทธาในตัวหลวงพ่อเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับ วกมาเรื่องพระได้ไงนะ อุตส่าห์คุยเรื่อง เหรียญคริปโตเหรียญดิจิตอลอยู่ดีๆวกมาเรื่องพระเฉยนะก็ขอฝากนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับช่องตามใจต่อนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หาก รู้สึกว่ามันขัดแย้งกับความคิดนะครับ ของท่านนะสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดกันได้เพราะว่า ผมไม่ได้เก่งกาจเก่งฉกรรจ์มาจากไหนนะครับผมก็ศึกษาผมก็ดูมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ก็ตามมีตามเกิดนะครับ ก็ขอจบเพียงคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ให้มันถึง 1,000 ซับสักทีเหอะนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ